ห้าราศีดวงแรง สามเดือนสุดท้ายของปี มีเกณฑ์สูงที่จะรวยแน่นอน สวัสดีผู้ชมและกัลยาณมิตรทุกท่านครับ ซึ่งในคลิปนี้เราจะมีการทำนายทายทักดวงชะตาในช่วงปลายปี ซึ่งตามความเชื่อนั้น สามเดือนสุดท้ายของทุกๆปี ก็ถือว่าเป็นช่วงส่งท้ายปีนั้นๆ และค่อนข้างจะมีผลต่อดวงชะตาและจะมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างด้วยกัน และยิ่งในช่วงปลายปีที่ถือว่าเป็นช่วงสำคัญ ก็ยังคงมีดวงดาวใหญ่ที่เป็นดาวสำคัญในทางโหราศาสตร์นั้น มีการขยับปรับตำแหน่ง โคจรหมุนเวียนกันมากมาย อาทิเช่น ดาวเกตย้ายถึงสองครั้ง ดาวศุกร์ ดาวพุธ ดาวอังคาร และดาวอาทิตย์ซึ่งทั้งหมดนี้จะมีการโคจรเคลื่อนย้ายก็ย่อมจะส่งผลกับชาวราศีทั้งสิบสองราศี หนักบ้างเบาบ้าง ซึ่งแต่ละราศีนั้นก็จะพบเจอสิ่งต่างๆ หมุนเวียนกันไป แต่หากจะพูดถึงดวงด้านการเงินนั้น ช่วงปลายปีก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดวงการเงินจะขึ้นขึ้นลงลง จะมีการผันผวนค่อนข้างแรง บางราศีก็จะมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นมาหรือมีค่าใช้จ่ายที่หนักอยู่พอสมควร แต่สำหรับบางราศีกลับมีความแตกต่าง ช่วงปลายปีกลับเป็นช่วงที่การเงินมีความคึกคัก หาเงินได้ง่าย ค่าใช้จ่ายลดลง จะมีเงินเหลือเก็บ จะมีเงินเหลือใช้ ซึ่งก็จะมีหลายราศีด้วยกัน แต่ในคลิปนี้จะคัดเลือกมาแค่ห้าราศี ที่ถือว่าช่วงปลายปีนั้นจะมีการเงินผันผวนและแต่ละห้าราศีนี้ ดวงด้านการเงินนั้นมีการผันผวนในทางด้านบวก มีกินมีใช้ไม่ขาดมืออย่างแน่นอน เราจะเริ่มจากอันดับที่ห้าเป็นลำดับแรก อันดับที่ห้า ราศีมิถุน ชาวราศีมิถุนในช่วงปลายปีหรือเริ่มจากเดือนตุลาคมเป็นต้นไปนั้นชาวราศีมิถุนถือว่าการเงินจะมีการผันผวนมากอยู่พอสมควร ซึ่งในช่วงเดือนตุลาคมนั้นรายรับกับรายจ่ายก็ค่อนข้างที่จะมีความใกล้เคียงกัน มีรายได้เข้ามาก็จะมีค่าใช้จ่ายตามมาเช่นกัน แต่ก็ไม่ถึงกับต้องเอาเงินเก่าเอาเงินเก็บออกมาใช้ จะมีรายรับที่พอเพียงกับรายจ่ายอยู่เสมอ แต่หากเข้าสู่ช่วงปลายเดือนตุลาคมเป็นต้นไปนั้น รายรับก็จะเริ่มมีมากกว่ารายจ่าย ค่าใช้จ่ายต่อเดือนก็จะยังคงเท่าเดิม แต่ก็จะมีรายได้ที่เพิ่มเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นการทำงานที่มากขึ้น หรือการมี โอ ที ที่มากกว่าปกติ จึงทำให้ช่วงปลายปีนั้น ชาวราศีมิถุนจะมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้แน่นอน ชาวราศีมิถุนจึงถูกจัดให้อยู่ในอันดับที่ห้า อันดับที่สี่ ราศีมังกร สวัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอปรบมือให้กับชาวราศีมังกรทุกท่าน ที่อดทนฝ่าฟันอุปสรรคสารพัดร้อยแปดปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาเกือบหนึ่งปีที่ผ่านมา หากจะพูดกันตรงๆก็ถือว่าปีนี้ในช่วงที่ผ่านมานั้น ก็ถือว่าชาวราศีมังกรพบเจอปัญหาสารพัดมากมาย ซึ่งหากจะพูดถึงการเงินก็แน่นอนแล้วว่าบางท่านสามารถหาเงินได้เยอะ หาเงินได้มาก เป็นราศีที่มีความสามารถเก่งในหลายๆด้าน แต่ถึงณตอนนี้เงินที่หามาได้มากๆนั้น ตลอดทั้งปีที่ผ่านมา ก็จะมีค่าใช้จ่ายที่เข้ามาแบ่งเข้ามาดึงเงินส่วนนั้นไปเช่นกัน เรียกได้ว่าชาวราศีมังกรณขณะนี้ เงินฝากเงินเก็บก็แทบจะไม่ได้ฝากก็แทบจะไม่ได้เก็บกันเลยทีเดียว แต่หลังจากเข้าสู่ช่วงสามเดือนสุดท้ายของปี การเงินของชาวราศีมังกรในช่วงปลายปีนี้ จะเริ่มมีการเงินที่ดีขึ้น เงินจะเริ่มเข้าหาในแต่ละสายงานในแต่ละสายอาชีพของแต่ละคนมากขึ้น ปัญหาหรืออะไรที่เคยเป็นอุปสรรคก็จะเริ่มลดลงทุเลาเบาบาง จึงทำให้ชาวราศีมังกรลืมตาอ้าปากได้ในช่วงถัดจากนี้เป็นต้นไป เรียกได้ว่าชาวราศีมังกรดวงการเงินจะดีต้อนรับปีใหม่ ที่กำลังจะมาถึงเลยทีเดียว ชาวราศีมังกรจึงถูกจัดให้อยู่ในอันดับที่สี่ อันดับที่สาม ราศีเมษ ชาวราศีเมษต่อจากนี้ไป ชาวราศีเมษจะพบเจอการเปลี่ยนแปลงหลายเรื่อง โดยเฉพาะการเงิน ชาวราศีเมษในช่วงปลายปี ดาวหลายดวงโคจรให้คุณกับดวงชะตา จึงทำให้เส้นทางการทำมาหากิน ทางเดินของชาวราศีเมษดูจะราบรื่น ดูจะสะดวกขึ้นกว่าในช่วงที่ผ่านมา ชาวราศีเมษจะอยู่ถูกที่ถูกเวลา จังหวะหลายอย่างค่อนข้างที่จะเป็นใจกับชาวราศีเมษ งานหรือกิจการบางอย่างที่เคยลงทุนไว้ที่เคยลงแรงสร้างมันขึ้นมา ช่วงปลายปีงานหรือกิจการเหล่านั้น ก็จะเริ่มย้อนกลับมาทำกำไร จะเริ่มปันผลให้กับชาวราศีเมษได้บ้าง ซึ่งนั่นจะทำให้ชาวราศีเมษมีรายได้มีรายรับเพิ่มมากขึ้น จึงทำให้ในช่วงปลายปี ชาวราศีเมษจะมีการเงินที่คล่องมือ มีกินมีใช้ตลอด ซึ่งหากจัดระเบียบการเงิน วางแผนการเงินดีๆ โอกาสหรือมีเกณฑ์รวยได้เลยทีเดียว ชาวราศีเมษจึงถูกจัดให้อยู่ในอันดับที่สาม อันดับที่สอง ราศีธนู ชาวราศีธนูต้องบอกกันเลยว่าชาวราศีธนูในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชาวราศีธนูนั้นถือว่ามีปีที่ดีปีหนึ่งเลยก็ว่าได้ ชาวราศีธนูพบเจอเรื่องราวที่ดีภายในปีนี้ค่อนข้างหลายเรื่องราว แต่ในช่วงปลายปีหรือในช่วงสามเดือนสุดท้ายของปีนั้น ชาวราศีธนูจะมีดวงชะตาที่ดี หรือเรียกได้ว่าชาวราศีธนูในช่วงนี้มีดวงชะตาดีที่สุดอยู่ในจุดพีคสุดของปีเลยก็ว่าได้ ดาวใหญ่ที่จะมีการโคจรเคลื่อนย้ายนั้น ก็ถือว่าจะเข้ามาเสริมดวงเสริมชะตาให้กับชาวราศีธนูเกือบจะทุกๆด้าน เด่นมากๆก็ต้องยกให้กับดวงด้านการเงิน ที่จะมีเงินเข้ามาหาชาวราศีธนูในหลายช่องทาง ชาวราศีธนูจึงควรคิดบริหารหรือเตรียมวางแผนทางการเงินรอไว้ได้เลย แต่ชาวราศีธนูต้องระวังไว้สักนิด ระวังความใจดีของตนเองจะช่วยเหลือคนอื่น จนอาจทำให้ตัวเองตัวของชาวราศีธนูนั้นลำบากได้ หากตัดข้อควรระวังนี้ได้ ชาวราศีธนูก็จะมีทั้งเงินก็จะมีทั้งความสบายใจเลยทีเดียว ชาวราศีธนูจึงถูกจัดให้อยู่ในอันดับที่สอง อันดับที่หนึ่ง สำหรับอันดับที่หนึ่งนั้นถือว่ากินกันไม่ลง โดดเด่นและใกล้เคียงกันอย่างมากก็คือ ราศีกรกฎและราศีตุล ซึ่งต้องบอกเลยว่าทั้งสองราศีนี้ในช่วงปลายปีหรือในช่วงเดือนตุลาคม เดือนพฤศจิกายน และเดือนธันวาคมนั้น มีดวงทางด้านการเงินที่ถือว่าใกล้เคียงกันอย่างมาก ซึ่งทั้งสองราศีมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอโชคลาภ ซึ่งถือว่าเป็นโชคใหญ่ส่งท้ายปีกันเลยทีเดียว ซึ่งทั้งสองราศีงานที่ทำอยู่ไม่ว่าจะเป็นงานหลัก งานเสริมหรืองานอดิเรกต่างๆ การโคจรของดาวที่สำคัญสำคัญในทางโหราศาสตร์นั้น ถือว่าได้เปิดทางการทำมาหากิน การงานต่างๆจะไม่ติดขัด การติดต่อประสานงานในช่วงนี้จะทำได้ดีอย่างมาก เข้าใจกันง่าย อนุมัติกันง่าย ซึ่งถือว่าเป็นช่วงเปิดทางรวยอย่างแท้จริง หรือเรียกกันว่า ราศีกรกฎและราศีตุล รวยส่งท้ายปีกันเลยทีเดียว ชาวราศีกรกฎและชาวราศีตุล จึงถูกจัดให้อยู่ในอันดับที่หนึ่ง ซึ่งการทำนายทายทักดวงชะตาการจัดอันดับดวงชะตานั้นก็เป็นไปตามอ้างอิงตำราของทางช่องคืนวันโกนเท่านั้น ทุกอย่างเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณ ขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบ หากฟังแล้วคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ซึ่งทุกครั้งที่เราลงคลิปใหม่ๆ หรือทุกครั้งที่เรามีการอัปเดตคลิปใหม่ๆนั้น จะได้แจ้งเตือนในมือถือของท่านได้ทันทีครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข สมหวังในสิ่งที่ดี คิดสิ่งใดที่ดีก็ขอให้สมปรารถนา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ